ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดแต้มหมดตัวตัดทิ้งซีวีลีกแจ็คพอตแตก4ชาติร่วมแบนเขมรช็อกแพ้แล้วพาลตีโพยตีพายบอกว่าทั้งไทยอินโดเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยต่างก็กลัววอลเลย์บอลกัมพูชาโอ้โหเรื่องราวนี้ต้องติดตามครับไม่ติดตามไม่ได้เพราะเขมรเริ่มเอาใหญ่ซึ่งได้มีโอกาสลงเล่นซีวีลีกครั้งแรกเนี่ยก็เป็นปัญหาซะแล้วรวมไปถึงยังมีคอมเมนต์ออกมามากมายเลยครับที่ออกมาพูดถึงเขมรบอกว่าร่วมแบนกันเถอะแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับวอลเลย์บอลชายนะครับถึงแม้ว่าการแข่งขันจะจบไปแล้วทั้ง2เลกก็ตามและก็ได้ทีมที่รายการเอเชียแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมชาติอินโดกับทีมชาติไทยของเรานะครับที่จบอันดับ1และก็อันดับ2ส่วนในเลกที่1นั้นเราคว้าแชมป์ได้ในเลกที่2อินโดสามารถคว้าแชมป์ได้แต่ว่ามันกำลังจะจบสวยอยู่แล้วซึ่งก็ไม่เป็นแบบนั้นนะครับล่าสุดทีมที่ได้อันดับสุดท้ายและก็ได้ผ่านเข้ามาร่วมเล่นซีวีลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขากลับกลายเป็นว่าไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งก็คือทีมชาติกัมพูชานะครับที่จบอันดับ5ของตารางหลังจากที่แข่ง8เกมไม่ชนะใครเลยเก็บได้เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นโดย1คะแนนของเขมรครับก็มาจากการที่ไปได้เซตจากทีมชาติฟิลิปปินส์2-3 ซึ่งเกมนั้นก็แพ้แต่ว่าได้2เซตก็เลยเก็บมา1คะแนนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโดนยำเละโดนยำแบบไร้ทางสู้หมดสภาพกันเลยซึ่งก็เลยทำให้อันดับโลกของเขมรตอนนี้ครับเรียกได้ว่าหมดตัวเลยก็ว่าได้เพราะล่าสุดอันดับ ranking เนี่ยอยู่อันดับรองบ๊วยของโลกฟังดีๆครับรองบ๊วยของโลกนะไม่ใช่รองบ๊วยของเอเชียไม่ใช่รองบ๊วยของอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเป็นรองบ๊วยของโลกคะแนนตอนนี้เนี่ยเขมรมีอยู่ 4.90 คะแนนใน rank ของ FIVB นะครับอยู่อันดับที่ 86 ของโลกโดยลบมาเนี่ยตั้งแต่เจอกับเวียดนามในซีวีลีกเนี่ยเขมรลบไปทั้งสิ้นเกือบ50 คะแนนนะครับก็เลยโอ้โห ลบมาเหลือ 4.90 อยู่อันดับที่ 86 ของโลกส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทีมชาติไอร์แลนด์นะครับที่มีคะแนนอยู่ที่ 3.88 โดยจากเดิมเขมรเนี่ยไม่ได้ตกต่ำขนาดนี้นะครับแต่พอแข่งขันซีวีลีกปั๊บเนี่ยด้วยเรื่องของศักยภาพยังไม่ถึงความสามารถยังไม่ถึงเนี่ยก็เลยทำให้อันดับตกฮวบมาถึง 11 อันดับด้วยกันและที่ทึ่งไปกว่านั้นนะครับคือมีรุ่นใหญ่ของวอลเลย์บอลกัมพูชาเนี่ยมีการออกมาโพสต์แฉด้วยครับว่าถูกชาติในอาเซียนขวางไม่ให้เล่นซีวีลีกและตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาขี้โม้ ว่าทีมของพวกเขาอยู่ในระดับโลกจริงๆโอ้โหแบบนี้ยังจะกล้าโม้ได้อีกนะครับทั้งที่แพ้แบบยับเยินแพ้แบบไม่บรรยะบันยังแพ้แบบยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ได้เพียงแค่1คะแนนแต่ก็ยังสามารถมาคุยโม้ได้อันนี้เนี่ยผมว่าเป็นความสามารถของชาติเขาจริงๆนะครับด้วยควันหลงวอลเลย์บอลชายซีวีลีกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปหลังจากจบทั้ง2สนามปั๊บล่าสุดอ่องเสรีพิเชษเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชาครับก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนท้อแท้ใจนะว่าชาติอาเซียนนั้นพยายามขวางไม่ให้เข้าร่วมแข่งขันในรายการซีวีลีกโดยในโพสต์เนี่ยมีการระบุว่า ภารกิจหลักของเขาในซีวีลีกก็คือการทำให้กัมพูชาเป็นทีมระดับโลกถึงแม้ว่าจะรู้มันจะเจ็บปวดแต่ผมก็ต้องทำให้ได้ทั้ง4ประเทศเนี่ยพยายามขัดขวางกัมพูชาเพื่อไม่ให้เข้าแข่งขันแต่ผมก็ทำได้กัมพูชาติดอันดับวอลเลย์บอลโลกไปแล้วรู้ไหมว่าการแข่งขันกับกัมพูชาทุกประเทศต้องพัก1วันเพราะกลัวกัมพูชาเนี่ยดูครับดูเป็นการเขียนที่เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าหลายชาตินั้นกลัวกัมพูชาโดยที่พวกเขาแพ้ทุกเกมเจอกับใครก็แพ้เจอกับใครก็แพ้แล้วมาบอกว่าทุกชาติเนี่ยกลัวกัมพูชาครับมันเป็นไปได้ยังไงครับซึ่งรายการซีวีลีกจัดแข่งขันมาแล้ว3ครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2023 2024 และก็ 2025 โดยกัมพูชาเองก็เพิ่งเข้ามาแข่งขันในปี 2025 นี้เองครับและก็จบอันดับสุดท้ายทั้ง2สนามส่วนอันดับโลกเนี่ยอย่างที่บอกไปตกมาอยู่อันดับที่ 86 ของโลกนะครับคะแนนเรียกว่าหมดตัวเลยก็ว่าได้ซึ่งผลงานในซีวีลีกเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าเขมรเก่งๆเนี่ยแต่ละเกมแต่ละนัดแพ้ใครกันบ้างนะครับไล่มาตั้งแต่เลกที่1เลยนะเกมแรกของกัมพูชาครับมาเจอกับทีมชาติเวียดนามแล้วก็แพ้เวียดนามไป 3-0 มาเจอกับทีมชาติอินโดแพ้อินโดไป 3-0 มาเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ก็แพ้ฟิลิปปินส์ไป 2-3 มาเจอกับทีมชาติไทยก็แพ้ทีมชาติไทยไปอีก 3-0 จบอันดับสุดท้ายของกลุ่มในเลก1โดยที่มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นและก็ไม่ติดรางวัลไม่ติดอันดับใดๆทั้งสิ้นส่วนเลกที่2ครับกัมพูชาเกมแรกเนี่ยยังเจอกับเวียดนามแล้วก็แพ้ไปอีก 3-0 เกมที่2เจอกับไทยเราก็แพ้ไปอีก 1-3 ครับเกมที่3เจอกับฟิลิปปินส์ก็แพ้ไปอีก 1-3 และก็เกมที่4เจอกับอินโดแพ้ไปอีก 3-0 โดยที่สู้ไม่ได้เลยซึ่งก็จบอันดับบ๊วยของตารางโดยที่ไม่มีแต้มเลยกับสัปดาห์ที่2ซึ่งฝากฝั่งของทีมชาติเขมรเองครับเหตุผลที่ได้เข้ามาร่วมเล่นซีวีลีกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสามารถคว้าแชมป์กลุ่มในการแข่งขันซีวีลีก Challenger มันยังมี Challenger อีกนะครับทีมไหนที่อยากเข้ามาเล่นเนี่ยก็ต้องแข่งขันรายการนี้ซึ่งเขมรก็เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันโดยมีทีมชาติลาวมีทีมชาติมาเลเซียและก็ทีมชาติสิงคโปร์ที่เข้าร่วมแล้วกลายเป็นว่าเขมรเองก็จบแชมป์กลุ่มจริงๆนะครับโดยเกมแรกเนี่ยไปชนะมาเลเซีย 3-1 เกมที่2ชนะลาว 3-0 เกมที่3ชนะสิงคโปร์มา 3-1 และก็ในรอบ final รอบ4ทีมครับเอาชนะลาวมา 3-0 และก็รอบชิงเนี่ยเอาชนะมาเลเซียมา 3-0 เช่นเดียวกันก็เลยทำให้คว้าเหรียญทองครับผ่านเข้ามาเล่นรายการซีวีลีกและแบบนี้เนี่ยชาติอื่นจะไปกีดขวางเขมรได้ยังไงนะครับก็ตามหลักมันเลยนะได้แชมป์ปั๊บเข้ามาเล่นซีวีลีกแต่พอแพ้หนักๆเข้าแพ้ทุกเกมแพ้ทุกทัวร์นาเมนต์เข้าเนี่ยกลายเป็นว่าไม่พอใจซะอย่างนั้นนะครับบอกว่าหลายชาติเนี่ยโอ้โหรวมหัวกันแบนนะรวมหัวกันไม่สนใจรวมหัวกันขวางกัมพูชาเพื่อที่จะไม่เข้าแข่งขันครับแต่ว่าพอได้เข้ามาแล้วก็บอกว่าก่อนแข่งกับกัมพูชาเนี่ยทุกประเทศต้องพักการแข่งขันทุก1วันนะเพราะว่ากลัวทีมชาติกัมพูชาจะไปเอาชนะได้นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรนะที่ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับคะแนนหมดตัวยังไม่พอก่อนเลื่อนชั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ50คะแนนได้นะครับแต่พอแข่งขันซีวีลีกมีอยู่ประมาณ 4.90 คะแนนมันน้อยมันต่ำมากนะครับแล้ว ฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าซีวีลีกยังไม่มีตกชั้นผมคิดว่ามันก็แย่ไปหน่อยนะครับทีมที่ไม่มีคะแนน ranking แล้วก็แพ้แบบนี้เนี่ยสมควรต้องตกชั้นไปแล้วครับเอาทีมใหม่ขึ้นมาแทนแต่กลายเป็นว่าเขมรเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันส่วนในคอมเมนต์ของกัมพูชาเองครับก็ต้องบอกเลยว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะครับบอกว่าโอ้โหเด็กเนี่ยกลับมายังไม่มีประสบการณ์เลยพอเล่นรายการนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นได้เทคนิคได้หลายๆอย่างและปีหน้าเนี่ยไม่รู้จะเป็นแบบนี้ไหมเป็นคอมเมนต์ของเขมรนะครับอีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่าการต่อสู้ที่ฉลาดนะและก็ยุทธวิธีที่เรามีเราแทบจะแตะต้องมือข้างเดียวไม่ได้ซึ่งปีนี้ช่วยหาเทรนเนอร์สำหรับฝึกซ้อมหน่อยอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าเราต้องต่อสู้กับทุกทีมเลยปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องเสริมความแข็งแรงให้กับทีมล่างเล่นอย่างชัดเจนและก็มีเทคนิคในการจ่ายบอลไม่ใช่แค่การจ่ายบอลตรงๆในกีฬาการชนะและแพ้เนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าการแพ้บ่อยเกินไปอาจทำให้ผู้เล่นและก็แฟนวอลเลย์บอลท้อได้แต่ฉันเชื่อว่าทีมชาติของเรายังจะสามารถก้าวขึ้นไปในระดับเวทีเอเชียโอ้โหถ้าเกิดเขมรเนี่ยไม่มีการแปลงสัญชาตินะผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้มาถึงจุดนี้ง่ายๆอย่างในซีเกมครั้งที่32ครับผมก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะเขมรมีการโอนสัญชาติมาฝรั่งเนี่ยโอ้โหน่าจะ 3-4 คนได้และก็เล่นดีผิดหูผิดตาหวังที่จะคว้าแชมป์ซีเกมด้วยในตอนนั้นนะครับแต่สุดท้ายก็อดได้แชมป์ซีเกมไปแพ้อินโดนีเซียได้เหรียญเงินไปครองแทนแต่ว่าเขาภูมิใจมากซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยพอแข่งขันแบบโอนสัญชาติปั๊บเนี่ยไม่มีการวางรากฐานตั้งแต่เยาวชนไม่มีการวางรากฐานตั้งแต่ในรุ่นอายุน้อยๆกลายเป็นว่าพังทั้งระบบนะครับจากคะแนนที่มีมากอยู่แล้วเล่นอยู่แต่ในกาลาครับพอออกมาแข่งอาเซียนจริงจังหลายชาติเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมากแล้วเขมรจะมางอแงแบบนี้ไม่ได้ซึ่งยังมีอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าวัดเนี่ยไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวครับคุณอาจเป็นสถาปนิกที่ดีก็ได้แต่คุณต้องมีช่างฝีมือดีๆมากขึ้นเพื่อทำงานนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยการฝึกซ้อมของเรายังไม่แข็งพอขอให้ทีมชาติโชคดีและเราจะต้องเป็นเจ้าอาเซียนให้ได้นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนๆเขมรส่วนในอาเซียนเนี่ยหลายชาติก็ไม่พอใจกับเขมรดอกที่มาบ่นมาโวยแบบนี้พอเจอการแข่งขันที่หนักหน่วงหน่อยกลายเป็นว่าไม่อยากสู้ครับมีโวยวายมีแพ้แล้วพาลและทัวร์นาเมนต์หรือว่ารายการที่ต้องติดตามกันเลยก็เป็นรายการซีเกมนะครับเราจะกลับมาเจอเขมรอีกครั้งหนึ่งต้องมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเขมรจะมีการโอนสัญชาติหรือเปล่าผมคิดว่ามีนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเพราะว่าเขมรเนี่ยเขาต้องการเหรียญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าได้เหรียญเยอะๆเหมือนจะเป็นเจ้าอาเซียนเจ้าเหรียญทองไปแบบนั้นเนี่ยเขาภูมิใจอย่างในรอบที่เขาเป็นเจ้าภาพเนี่ยโอ้โหกีฬาอะไรก็เอามาเถอะครับโอนมาหมดไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนวอลเลย์บอลหรือว่าอีกหลายชนิดกีฬาคือเอามาจนได้เหรียญทองและก็มีข่าวแบบฉาวยับเลยนะครับว่าไม่จ่ายเงินบ้างไม่ได้เหรียญทองไม่จ่ายนะอะไรแบบนี้มันมีเยอะจริงๆก็เรียกว่าเป็นสีสันของซีเกมนะครับพอมาซีวีลีกเนี่ยจะกลายเป็นปัญหาอีกแล้วทั้งที่ทั้ง3-4ชาติเนี่ยเขาแข่งขันกันมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายก็มารอชมรอติดตามกันนะครับว่าในอนาคตเขมรจะได้เข้าร่วมซีวีลีกอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีทีมไหนมาโค่นและจะมีการตกชั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย